ตะกี้ไปวิ่งไอ้นั่นมาของกิจกรรมไปวิ่ง quest เอ้ย unique quest มากิจกรรมเข้านะ เปิดหน่อยแล้วกัน เสียงไม่หายดีเลยนะ ได้เป็นแคปส้ม2มันนี่แคปเลยนี่แคปเลยนะ แคปหวอปะเอ้ยแคปกาวี แล้วก็แคปเล็กอีก3เม็ดแล้วแคปอันนี้เอ้ย4เม็ดแคปนี่อีกพูดอะไรกูเนี่ยประมาณนั้นนะ <laughs> เปิดไล่เปิดเลยดีกว่าไป ปึ๊บ ไม่ไปบิงอ่ะ800,000เดลต้าโหได้ลายรีเจน เดลไลฟูซอง ขอใส่ดูหน่อย เอาโคโดมา เฮ้ย ถ้าเกิดผมใส่เนี่ย <laughs> แปลกดิ ไป M1 ลายนี้ M1 ไก่นี่ โอ้ คุ้มอยู่ ปึ๊บ ลาย Marble Man Scrabble ลายนี้สวย บางของบางอย่างผมก็ไม่ได้รู้ ไปคูณ เอ้ย อันโนคา M5 เลยเหรอ 300,000 โอ้โห ได้ทายรีแพร์ อ๋อ นี่ผมเปิดเลยก็ได้นะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร นาโนแบ็กก็น่าจะใช้เลย พอตเตอร์2โอเค ทีนี้ก็เปิดมินิ อันนี้จะเป็นพวกลายภาษาไทย สุดของจริง โอเค ประมาณนี้นะครับ ของ Extreme Project Road to 35กำลังทำอยู่นะครับ ติดตามรอดูได้นะครับ อันนี้มาบอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อน ทำไว้อยู่ครับ ทำไว้อยู่ กลับมาทำแล้วนะครับ แอบทำไว้อยู่นะครับ ประมาณ ต้นเดือนหน้า ประมาณต้นเดือนไม่ก็เกือบปลายเดือนก็น่ากลางเดือนก็น่าจะเสร็จแล้วประมาณนั้นครับ เพราะช่วงนี้ติดเรียนด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลามาก แต่ก็กลับมาทำเต็มที่แล้วนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะครับ 500 จะ50 ซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณมากจริงๆ ไม่ได้มีโอกาสได้มาขอพูด เอ้ย ไม่มีโอกาสได้มาพูดเลยนะครับ หลังจากที่ทำโปรเจกต์เทอร่าเสร็จนะครับ เอาว่ามาพูดในคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณมากจริงๆ เอาไว้ว่า เจอกันโปรเจกต์สุดท้ายๆของชีวิตและ ไม่ของชีวิตของช่องนี้แล้วนะครับ จะเป็นโปรเจกต์ 1-35 ไว้ถ้าเกิดผมมีโอกาสอะไร ผมจะมาทำโปรเจกต์เกมนี้อีกเรื่อยๆนะครับ ยังไม่อยากทิ้งเกมนี้ไปนะฮะ เริ่มผูกพันแล้วนะฮะ เอาว่าเจอกันข้างหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม